ธนาคารแห่งประเทศไทยให้ข้อมูลเท็จเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เกินจริงไปหรือเปล่า ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับบอกว่า GDP ภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยครับมีค่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ GDP โดยที่ดูจากมูลค่าการซื้อขายเนี่ยครับปีละ หนึ่งล้านล้านบาท ในขณะที่ GDP เท่ากับ สิบเอ็ด ล้านล้านบาท ที่บอกว่าตัวเลขของทางธนาคารแห่งประเทศไทยอาจจะคลาดเคลื่อนเนี่ยครับเนื่องจากว่าใช้ราคาคงที่ของ GDP ที่เกือบ สิบเอ็ด ล้านล้านบาทนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเราควรจะใช้ราคาตลาดเพื่อเทียบกับราคาตลาดทั่วไปที่ประมาณเกือบ สิบหก ล้านล้านบาทและที่บอกว่าราคาซื้อขายกันเนี่ยครับที่ประมาณ หนึ่ง ล้านล้านบาทนั้นเนี่ยครับในความเป็นจริงแล้วอาจจะเป็นการซื้อขายที่ดินมือสองมากเลยต่างๆสารพัดนะครับเราควรจะเอาการเปิดตัวโครงการที่อยู่อาศัยใหม่ซึ่งเกิดขึ้นทั่วประเทศประมาณ สี่แสนล้านบาทในปีเดียวกันมาเปรียบเทียบเนี่ยครับซึ่งมาเทียบแล้วเนี่ยครับจะเหลือ สัดส่วนของ GDP ภาคอสังหาริมทรัพย์เพียงแค่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับไม่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เข้าใจกันนะครับ อันนี้อาจจะเป็นวาระซ่อนเร้นในการที่จะอุปถัมภ์ให้โครงการอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นมาเยอะๆ แต่ท่านทราบไหมครับตอนนี้มีบ้านที่สร้างเสร็จแต่ไม่มีคนอยู่เนี่ยรวมกันถึง หกแสนสองหมื่น หน่วยเฉพาะในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ถ้าสร้างกันเยอะๆเนี่ยครับจะพากันพังทั้งผู้ประกอบการและคนที่ซื้อบ้านจะทำอย่างไรโปรดสังวร